อาหารจานละ1 ล้านบาทก็ไม่อร่อยเท่ากับน้ำ น้ำนี่บ่เป็นจังได๋นี่บ่แซ่บบ่หรือว่าแซ่บกินแล้วโอ้แซ่บปะตันเป็นจังได๋น้ำแซ่บแซ่บทำใดซ้ำน้ำน้ำนี่อร่อยกว่าทุกอาหารบัดสิตายไผเป่าน้ำมาได้บัดนี้นักมวยเขาชกกันก็เข้าน้ำ เข้าน้ำมีแห้งแล้วก็ชกกันต่อบัดสิตายก็เป่าน้ำเอาว่าบ่เชื่อนั่งอยู่นี่ซักแงๆเราบ่รู้จักคนไปหาน้ำมาเป่าเพราะว่ามันสิบ่ได้บุญจังได๋สั่งน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นพ่อแม่เราจึงบอกว่าสั่งน้ำทำบุญเด้อลูกเด้อเพราะฉะนั้น วันนี้หลวงปู่ชื่นพาลูกพาหลานมาสร้างน้ำทำบุญมาชวนพี่ชวนน้องทั้งหมดก็จะอยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งที่พระท่านสวดเมื่อกี้นี่ท่านสวดพอยถาสัพพีทีจบอาตมาก็ขึ้นยาสถาเนนะสีเลนะสัญญเมนะธเมนะจานิทิสุนิหิโตโหติอิทิยาปุริสัตตวาเจติยัมหิจะตั้งเควะปุคะเลอติเสจุวะจะเป็นเพิ่นว่าอีหยังท่านไม่ได้แปลเราก็ไม่รู้ความหมายเมื่อกี้นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับขุมทรัพย์ที่ฝังไว้ในชีวิตในโลกนี้มีเรื่องเล่าในเรื่องนี้มีเศรษฐีคนหนึ่งที่เมืองราชคฤห์แต่ก่อนพระเจ้าแผ่นดินมีอำนาจมากนะถ้าไม่มีเงินอยากจะได้เงินใครเป็นเศรษฐีอยากจะได้เงินจากบ้านเมืองเกิดวิกฤตเนี่ยสั่งเลยสั่งเศรษฐีมาหา จะเอาเงินเท่านั้นโกดเท่านี้ล้านมาเข้าคลังหลวงคลังหลวงไม่มีบังเอิญเศรษฐีคนหนึ่งแกกำลังทำบุญเลี้ยงพระให้ทานแกสมาทานศีลพระเจ้าพิมพิสารเรียกแกเข้าไปพบในขณะนั้นต่อหน้าพระพุทธเจ้าเพราะ พระเจ้าพิมพิสารต้องการจะเบิกเงินเข้าไปร่วมในคลังหลวงแต่เงินมันไม่พอคลังหลวงมันมีน้อยแต่เศรษฐีคนนั้นมีเงินมาก ก็ไม่ใช่ใครดอก โชติกาเศรษฐีซึ่งมีเงินมากกว่าพระเจ้าแผ่นดิน ถ้าเป็นเมืองไทยทุกวันนี้ก็ต้อง CP ต้อง CP นะ มากเสร็จแล้วเป็นยังไง พอมาเรียกเศรษฐีว่าพระเจ้าแผ่นดินท่านเรียกให้เข้าพบเศรษฐีกำลังมาทำบุญเหมือนเรากำลังทอดกฐินวันนี้ กำลังทำบุญเลี้ยงพระกำลังถวายสังฆทานกำลังตรวจน้ำอยู่กำลังจำศีลอยู่เศรษฐีคนนี้ท่านก็เลยพูดว่า บอกแก่ราชบุรุษว่าท่านจงไปก่อน ไปบอกพระเจ้าอยู่หัวว่าข้าพเจ้ากำลังขุดหลุมฝังขุมทรัพย์ให้ข้าพเจ้าฝังขุมทรัพย์เสร็จแล้วข้าพเจ้าจะไปหาทีนี้คำนี้พระเจ้าแผ่นดินไม่อยากได้ยินเลย ใครจะมาคัดค้านพระเจ้าแผ่นดิน สั่งให้เขาเข้าไปหาเพื่อต้องการทรัพย์แต่เศรษฐีคนนี้บอกว่า ข้าพเจ้ากำลังขุดหลุมฝังขุมทรัพย์ท่านจะไปบอกพระเจ้าอยู่หัวว่าข้าพเจ้าฝังทรัพย์ซะก่อนแล้วข้าพเจ้าจะไปพระเจ้าแผ่นดินเข้าใจว่าคนคนนี้แกแข็งข้อขนาดแกมีเงินเราต้องการเงินแกก็จะขุดหลุมฝังคนสมัยก่อนเขาไม่มีธนาคารนะระบบธนาคารไม่มีใครมีเงินต้องไปขุดฝังลงไปในดินไปซุกซ่อนไว้เสร็จแล้วพระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่ตรงนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยบอกเศรษฐีท่านกล่าวชอบแล้วท่านกล่าวชอบแล้วท่านบอกว่าท่านกำลังฝังขุมทรัพย์พระเจ้าแผ่นดินได้ยินคำตอบสั่งทหารมาเลยเป็นกองเลยให้มาจับคนคนนี้ไปเราบอกให้ไปพบเราด่วนทำไมจึงบอกว่าจะฝังขุมทรัพย์ก่อนไปถึงเราซะก่อนแล้วจึงมาฝังก็ได้จริงๆแล้วเราต้องการทรัพย์จากเศรษฐีคนนี้เอาทหารมาเป็นกองมาจี้จับแกแกก็บอกประกาศพระพุทธเจ้าว่าผมจะต้องรีบไปจริงๆแล้วผมอยากจะฝังขุมทรัพย์ให้มันเสร็จซะก่อน แต่พระเจ้าแผ่นดินเรียกผมในขณะนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าเธอไม่ต้องไป บอกเศรษฐีว่าไม่ต้องไป ให้พระราชามาที่นี่เอง เสร็จแล้วอำมาตย์ก็มากราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า ไปบอกพระราชามาที่นี่ เศรษฐีคนนี้เขากำลังฝังขุมทรัพย์ เขากำลังฝังขุมทรัพย์อยู่ พอพระเจ้าพิมพิสารได้ยินว่า เอ พระพุทธเจ้าก็เป็นปี่เป็นขลุ่ยกับเศรษฐีคนนี้อีกแล้ว เราจะต้องไป พอไปก็ไปกราบ ไปกราบว่าอะไรเหรอ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทำไมเมื่อผมบอกให้เขามาหาผม พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงบอกว่าอย่าให้เขาไป ตัวเขาเองก็จะไม่มาอยู่แล้ว ผมจงต้องใช้ทหารมา พระพุทธเจ้าบอกว่าจริงสิ เขากำลังฝังขุมทรัพย์ ตถาคตรู้ว่าเธอกำลังจะต้องการทรัพย์กับเขา แต่เขาก็จะไปอยู่ในขณะนี้ เขากำลังฝังขุมทรัพย์ เขาจะขุดที่นี่หรือฝัง ถามพระพุทธเจ้าว่าเขาจะขุดในเวฬุวันของเรานี่หรือฝัง พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่ เขาไม่ได้ฝังทรัพย์อย่างนั้น ยัสสะทาเนนะ สีเลนะ สัญญเมนะ ทะเมนะจะ นิธิสุนิหิโตโหติ อิตถิยาปุริสัตวา ผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ตามในโลกนี้ ผู้ใดฝังทรัพย์คือศีล ฝังทรัพย์คือการให้ทาน ฝังทรัพย์คือการข่มใจ ฝังทรัพย์คือการสำรวมใจ เห็นไหมเนี่ย เขานุ่งขาวห่มขาว เขาสมาทานอุโบสถ เขาสำรวมใจ เขาไม่พูดไม่จา เขาสงบเสงี่ยม เขาข่มใจ เขารักษาศีล รักษาอุโบสถ ข่มใจสำรวมใจ นี่เขาฝังทรัพย์ ทรัพย์อันนี้ไม่ใช่ทรัพย์สาธารณะ อาสาธารณมัญเยสัง อโจรหรโนนิธิ ทรัพย์อันนี้ไม่ใช่ทรัพย์สาธารณะ ใครจะเอาไปได้ เป็นของใครเฉพาะตัว โจรก็เอาไปไม่ได้ ใครจะมาปล้นเอาไปก็ไม่ได้ พระราชาอย่างท่านจะมาเอาทรัพย์อย่างนี้ไม่ได้ ทานศีล การข่มใจ การสำรวมใจของเขานี้ เมื่อเขาตายไป อาทายะคัจฉติ เขาจะถือไปได้ด้วย ไปที่ไหน ไปไหนเขาก็ไปด้วย ไปขึ้นสวรรค์ ไปเป็นมนุษย์ เขาจะเอาทรัพย์เหล่านี้ไป ทรัพย์เหล่านี้จะให้ผลอย่างไร เมื่อกี้ท่านสวดเป็นภาษาบาลีหมด เราก็เลยไม่เข้าใจ เมื่อท่านจะสรุปท่านก็บอกว่า สุวัณณตา สุสารตา สุสันฐานัง สุรูปตา อธิปัจจังปริวาโร สัพพเมเตนะ ลภติ ความเป็นผู้มีผิวพรรณงดงาม ดูสิคนนั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยมันเหมือนกันทุกคนไหม บางคนรูปงามมาก สุวัณณตา มีผิวพรรณงาม สุสารตา มีสุ้มเสียงไพเราะ สุรูปตา มีรูปร่างงามมาก สุสันฐานัง มีรูปร่างสมาร์ทสง่างาม อธิปัจจังปริวาโร ผู้มีบริวารมาก ได้เป็นใหญ่ อย่างอาจารย์เดชาเนี่ย ทำไมคนที่เกิดวันเดียวกันเหมือนกัน คนบ้านเดียวกัน เกิดปีเดียวกัน วันเดียวกัน ไม่ได้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่มีบริวารมาก ทั้งหมดนี้เกิดมาจากบุญที่สั่งสมไว้ จึงบอกว่า อธิปัจจังปริวาโร สัพพเมเตนะ ลภติ ปเทสรัสสัง อิสริยัง จักวัตติ สุขัง ปิยัง เทวารัชชัมปิ ทิพเพสุ สัพพเมเตนะ ลภติ ความได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินในประเทศราช ความได้เป็นเทวดาผู้เป็นใหญ่กว่าเทวดาบนสวรรค์ ความเป็นผู้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเต็มไปด้วยอำนาจ ความรักและความสุข สัพพเมเตนะ ลภติ ได้มาด้วยบุญที่เขาฝังไว้ในโลกนี้ คือฝังไว้ในทานในศีล ในการข่มใจ ในการสำรวมใจ พวกเรามาเมื่อคืนนี้มีการข่มใจ มีการสำรวมใจ การนุ่งขาวห่มขาว สมาทานอุโบสถศีล จะต้องเริ่มต้นด้วยคำว่าสัญญมะ สัญญมะแปลว่าสำรวมใจ แล้วก็ทเมนะ ข่มใจ ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้ง่ายๆ สิ่งเหล่านี้เราจึงเป็นผลให้เราเกิดมาไม่เหมือนกัน สมบัติของเราไม่เหมือนกัน บางคนพ่อแม่รวย แต่ลูก พ่อแม่รวยไม่ใช่รวยธรรมดา มีอำนาจ แล้วก็พ่อแม่ก็สวย ลูกขี้เหร่ ไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่เลย เพราะอะไร เพราะทรัพย์ที่เขาทำมานะ ตั้งแต่ชาติก่อนที่เขาฝังไว้นะ การให้ทาน การรักษาศีล การสำรวมใจ การข่มใจ มันไม่เหมือนกัน บางคนเป็นลูกคนจนๆ แต่โตมาแล้วพ่อแม่เลี้ยงมาโตมากลับเป็นคนร่ำรวย เพราะอะไร เพราะสิ่งที่เขาฝังไว้ในอดีต สืบมาในชีวิตของเขาในกระแสชีวิต เรียกว่าสันตานัง เป็นสันดานของเขา โยมทั้งหลายรู้จักคำว่าสันดานไหม สันดานไม่ใช่ภาษาเลวร้ายนะ เป็นภาษาบาลี มาจากคำว่าสันตานะ สันตานัง แปลว่าสืบต่อ สิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนี้มันจะสืบต่อเข้าไปในกระแสจิตของเรา เมื่อเราตายไปเกิดใหม่ก็จิตนี้ไปเกิด เมื่อไปเกิดแล้วมันก็จะแสดงอาการออกมา เป็นบุคลิกภาพ เป็นนิสัยใจคอ อันนี้แหละเรียกว่าสันดาน มันมาจากภาษาบาลีนะ สันตานัง แปลว่าสืบต่อ สืบต่อ สืบต่อมา ทีนี้ที่นั่งอยู่ด้วยกันทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้มีความปรารถนาเหมือนกันอยู่ ไม่ใกล้ไม่ไกลห่างกันหรอก ความปรารถนาใกล้เคียงกัน ความปรารถนาของกัลยาณปุถุชน ผู้ยังอยู่ในกามาวจร ยังวนเวียนอยู่ในกามอยู่ มีความปรารถนาเหมือนกัน เหมือนกันหมด นั่งอยู่ตรงนี้ หนึ่ง ฟังให้ดีนะ อยากรวยแม่นบ่ แม่นไผอยากทุกข์นี่นะ ยกมือขึ้นนะ สาธุเด้อ ซั่นนะ บอกมาทำบุญนี่ บ่แม่นนบใส่เกล้าเท้าถึงหัว สาธุเด้อ ขอให้ผู้ข้ารวยนะเด้อ อย่าทุกข์อย่าสู้ยากเด้อ กะสิว่าคือกันอยู่ในนี้ มีอยู่เด้อ มีอยู่บ่ผู้ใดรักว่า สาธุเด้อ ขอให้ผู้ข้าทุกข์ๆ ซั่นนะ อย่าให้มีผู้ใดจนเท่าผู้ข้า มีบ่ คันผู้ใดมีก็มายกมือขึ้น ข้อยสิให้พร เมื่อมีทรัพย์สมบัติมาแล้ว ขออย่าได้มีใครมาหลอกมาลวงมาคดมาโกง มาปล้นมาเสียหาย ไปฝากธนาคารไปฝาก อย่าได้ล้มละลาย ให้ออกดอกเบี้ยงามๆ ก็สิมีแต่คิดจังซั่นตั๊วแล้ว บ่แม่นว่าให้มันเจ๊งเด้อ ไปฝากไว้ได้ก็ให้มันเหิมมั่งมา บ่มีอิหยังเด้อ บ่มีผู้ใดว่าดอก เสร็จแล้วสิ่งต่างๆ เหล่านี้มันไม่ได้ดังใจ บางคนรวยนะ บางคนรวย รวยแต่แล้วขี้เหร่ บางคนสวยแต่ยากจน บางคนทั้งสวยทั้งรวย แต่พอมีลูกมีผัวมีเมียไปคนละทิศละทางเลย ไม่มีความสุขในครอบครัว ทั้งหมดนี้มาจากอะไร มันมาจากเหตุที่เรากระทำ ผลที่เราได้รับมันมาจากเหตุ คนกรุงเทพอยากจะกลับแล้วฟังสักหน่อย เดี๋ยวบุญจะหายตามทาง มาที่นี่ให้มันได้ทั้งบุญทั้งกุศล กุศลกับบุญไม่ใช่อันเดียวกันนะ กุศลมาจากภาษาบาลีว่ากุสโลภวะ แปลว่าฉลาดเข้าใจในภาวะสิ่งที่คิด กิจที่ทำ คำที่กล่าว มาทอดกฐินไม่รู้จักบุญไม่รู้จักกุศลนี่ก็พลาดเลยทั้งสอง เรียกว่าอุภโตภัททะ ชั่วทั้งสอง ชั่วทั้งบุญ ชั่วทั้งกุศล อย่ารีบอย่าร้อน ยุค IMF ต้องใจเย็นลงไปเหมือนน้ำแข็งขั้วโลก มันจึงจะบุญไม่หาย แล้วก็กุศลจะเกิดขึ้น คือความฉลาดความเข้าใจจะเกิดขึ้น ทำยังไงเราจึงจะสวย จึงจะรวย จึงจะมีลูกได้ดังตัว มีผัวได้ดังใจ อยู่ที่การให้ทานนี้เอง การให้ทานทุกวันนี้ท่านสังเกตไหม บางคนเป็นเจ้าเป็นนายเวลาให้ทาน รองเท้าก็ไม่ถอด หมวกก็ไม่ถอด อันนี้ได้ผล แต่ก็มีโทษ ที่เรามาให้ทานบุญกฐินครั้งนี้ เราเคยได้ยินแต่คำว่ากฐินนี่เป็นกาลทาน จริงๆ แล้วยังไม่ใช่นะ ถ้าไปเปิดพระไตรปิฎกหาจนหมด 21,926 หน้า 45 เล่ม ท่านจะไม่พบเลยว่ากฐินนี่เป็นกาลทาน แต่พวกเราเอามาซับลิเมต เพราะว่ามันมีเขตจำกัดเพียง 1 เดือน ทานใน 1 เดือนก็ถือว่าเป็นกาลทาน ก็ถูกอยู่แต่ไม่ถูกเต็มร้อย แต่ก็ไม่ผิด ทีนี้กาลทานมันก็มีของมัน แต่กฐินนี่มันมีค่ามากกว่าคำว่ากาลทาน เพราะกฐินนี้เป็นเรื่องของพระล้วนๆ ไม่ใช่เกี่ยวกับโยม ดังที่พูดแล้วเมื่อคืนนี้ ถ้าท่านกลับไปวัด ไปกรุงเทพฯ ไปไหนก็ตาม ไปยืมพระไตรปิฎกเล่มที่ 5 เอาอีกแล้ว จะไปจดซื้อเลขเด้อ เล่มที่ 5 แล้วก็ไปเปิดกฐินขันธกะ ขันธกะแปลว่าหมวดหมู่ หมวดที่ว่าด้วยกฐิน ข้อที่ 95 หน้าที่ 135 เอาอีกแล้ว อย่าไปซื้อเลขเลย ท่านไปเปิดหาเรื่องกฐินนี่ มันมีทั้งหมด มันมีทั้งหมด 16 ใบครึ่ง 16 ใบครึ่งน้อยๆ เราอ่านหน่อยเดียวก็เบิด ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับโยม มีแต่เรื่องเกี่ยวกับพระ พระจะต้องทำกฐิน แต่เดี๋ยวนี้พระไม่รู้เรื่องเลย เป็นเรื่องของโยมไปหมด เพราะโยมมาเอามาเป็นบุญของโยม กฐินนี่ถือว่าเป็นบุญพิเศษอย่างหนึ่ง เรียกว่าสัปปุริสทาน ทานของคนฉลาด เอาจำไว้ให้ดี สัปปุริสทาน ทานของคนฉลาด มีอยู่ 5 ประการ หนึ่ง สัทธายะทานังเทติ ให้ทานกฐินด้วยศรัทธา สอง สักกัจจังทานังเทติ ให้ทานด้วยความเคารพ สาม อัตตานัญจะปารันหัจจะอนุปหัจจะทานังเทติ ให้ทานไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น สี่ การให้ทานกฐินนี้เป็นสังฆทานอีกด้วย ถ้าไม่มีสงฆ์ห้ารูปขึ้นไปไม่เป็นกฐิน อันนี้พระสงฆ์มีมากเกือบเป็นร้อย ห้า กาเลนะทานังเทติ ให้ทานเฉพาะกาล การกฐินมี 1 เดือน เดือน 12 เดือนอ้ายเดือนยี่ เรามีเงินสัก 50 ล้านก็ตั้งกฐินไม่ได้ เพราะมันนอกเขตมัน จึงเรียกว่ากาเลนะทานังเทติ ทีนี้การให้ทานที่ประกอบด้วยองค์ห้าจะได้ผลห้าประการ หนึ่ง ถ้าให้ทานด้วยศรัทธา ยังไงยังไงเมื่อมีศรัทธาแล้วไม่กินแหนงแคลงใจ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า หญิงก็ได้ชายก็ตามที่เขาให้ทานด้วยศรัทธา พระท่านอาจจะไม่ดีให้ท่านไปตกนรกหลุมไหนก็ช่างหัวท่าน แต่เรามีศรัทธาในพระรัตนตรัยในพระศาสนาเราให้ทาน เมื่อให้ทานด้วยศรัทธาแล้วมันจะให้ผล หนึ่ง มหัทธโนมหาโภโค เขาจะเป็นผู้มั่งคั่งด้วยโภคะ รวยอะไรได้บ้างเนี่ย รวย สอง อภิรูโปปาสาทิโกทัศนีโย เขาจะเป็นผู้มีรูปสวยน่าทัศนา ใครเห็นก็ชอบ ให้ทานด้วยศรัทธาได้ผลสองส่วน คือหนึ่งรวยแล้วก็สองสวยไปนำกัน สอง ถ้าเราให้ทานด้วยความเคารพ ถอดหมวกถอดรองเท้า ยื่นถวายด้วยความเคารพนบนอบ ไม่ให้แบบนายให้กับทาสแก่กรรมกร อาตมาเคยเจอนะ เจ้าใหญ่นายโตเศรษฐีเคยมาถวายทานอาตมา ใส่หมวกใบเบ้อเร่อเท่ากับกระด้งฝัดนี่ แต่เราไม่พูดกลัวกระเทือนใจเขา แต่สงสารเขาว่า เออ เวลาท่านผู้นี้มีลูกมีเต้ามาจะมีปัญหาเลย เขาจะร่ำจะรวย การให้ทานด้วยความเคารพเนี่ย จะรวย แล้วก็จะมีลูกได้ดังตัว มีเมียมีผัวได้ดังใจ แต่ถ้าไม่เคารพให้ทานนี่ก็จะรวย แต่มีลูกมาจะไปอีกอย่าง มีเมียไปอีกอย่าง มีผัวไปอีกอย่าง ครอบครัวจะไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นพวกเราให้ด้วยความเคารพ ให้ด้วยศรัทธาจะได้สองสามส่วน ได้ความสวย ได้ความรวย มหัทธโนมหาโภโค แล้วก็จะได้เป็นผู้มีลูกได้ดังตัว มีเมียมีผัวได้ดังใจ มีทาสกรรมกร ก็เชื่อถ้อยฟังคำ ไม่ใช่มีขโมยไว้ในบ้าน อันนี้ท่านพูดไปชัดๆ อ่านแล้วก็ อันนี้มันเป็นเหตุเป็นผลแท้ๆ ต่อมาการให้ทานอีกชนิดหนึ่ง กาเลนะทานังเทติ ให้ทานที่ถูกจำกัดด้วยเวลา ยิ่งเวลายุค IMF นี่ต้องถือว่าการให้ทานที่รู้จักเวลา เวลาแล้วก็ต้องให้ทานเพื่อหวังอนุเคราะห์ อนุคหิตจิตตทานังเทติ ให้ทานหวังอนุเคราะห์ให้เกิดประโยชน์ อย่างท่านหวังอนุเคราะห์ให้มีน้ำมีท่า ให้สัตว์ได้อยู่ได้กิน ให้พระสงฆ์องค์เจ้า ให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้อาบได้กิน ให้พวกรุกขชาติทั้งหลายได้งดงาม อันนี้ท่านหวังอนุเคราะห์อย่างนี้ เรียกว่าอนุคหิตจิตตังทานังเทติ มีจิตหวังอนุเคราะห์จึงให้ทาน ที่นี่เมื่อออกพรรษาแล้วเมื่อสอบแล้วจะมีการอบรมเสขปฏิปทาภาคปฏิบัติ แก่นักศึกษาฝ่ายพระเณร อาตมารับไม่เลือก ปีแล้วมาถึงประเทศเกาหลี พระเกาหลีก็มาอบรมที่นี่ แต่ปีนี้ถามมาเยอะว่าอาจารย์จะเปิดเสขะไหม เปิดไม่ได้ อาตมาล้มไปซะก่อนแล้ว แต่ใจมันก็ยังอยากจะเอาอยู่นี่ ถ้าเปิดอบรมพระเหล่านั้นท่านก็จะได้อยู่ตามอาศัยตามต้นไม้นี้ และท่านก็จะได้อาบน้ำที่เราจะขุดจะสร้างขึ้นมานี้ เราหวังอนุเคราะห์จริงๆ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าผู้ใดให้ทานในกาลที่ถูกจำกัด แต่มันถูกกาลเทศะ เขาจะได้ผลอย่างหนึ่ง ได้อย่างไร กาลคตาจัสสะอัตถาปริปุณณาโหติ มหัทธโนมหาโภโค เขาจะเป็นคนมั่งคั่งโดยโภคทรัพย์ และในยามที่เขาคับขันจำเป็นในยุค IMF เช่นนี้ หันหน้าไปพึ่งภัยในสภาพที่มันไม่คล่อง ไปขอยืมธนาคาร ธนาคารก็ให้ ไปขอยืมพี่ยืมน้องยืมคนที่มั่งมี เขาเห็นใจเขาหยิบยืมให้ ไม่ใช่พี่ก็เหมือนพี่ ไม่ใช่น้องก็เหมือนน้อง ภาษาบาลีว่า กาลคตาจัสสะอัตถาปริปุณณาโหติ เขาจะได้ดังปรารถนายามคับขันจำเป็น ไปอยู่ในประเทศใดก็ตาม ในที่คับแค้นคับขัน ไม่รู้จักใครก็ตาม หันหน้าไปหาคนนั้น ไปขอพึ่งพาอาศัย เขาจะหยิบยื่นช่วยเหลือเกื้อกูลเรา เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้อง เขาชอบใจเรา เพราะบุญที่เรากระทำให้มันถูกกาลถูกสมัย อันนี้อาตมาเห็นมากับตัวเอง อาตมานี่ติดคุกมาแล้วหกครั้งนะ ใครไม่เชื่อ นี่สิงห์ขี้คุก ติดคุกเมืองนอกมาหกครั้ง ไปช่วยคนยามคนตกทุกข์ได้ยาก คนไทยถูกลอยแพอยู่ในทะเลทราย ขับรถไปเห็นแต่นั่งร้องไห้ ก็เลยจอดรถลงถาม What happened, my friend? ถามเขาเป็นภาษาอังกฤษที่สุภาพที่ไพเราะ ไม่คิดว่าเป็นคนไทย เพราะมันคนหลายประเทศ กลัวจะเป็นพวกฟิลิปปินส์ พอถามอย่างนี้บอกว่าไปเกิดอะไรขึ้นเพื่อน เห็นมานั่งร้องไห้อยู่ กุมขมับอยู่ What happened, my friend? Maybe I can help you something. เป็นหยังหมอ เป็นหยังเสี่ยว ลางเทื่อเฮาอาจสิซอยโตได้ โตบอกเฮาแหน่ เพิ่นน่ะปัดหูไวๆ เลย ข้อยบ่ฮู้จัก ข้อยเว้าบ่เป็น ลาวว่า โอ้ คือเว้าคืออีพ่อข้อยแท้เนาะ บัดนี้ เว้าภาษาลาวหาอีสานทันที เฮาเป็นภาษาเดียวกันตั๊ว เจ้าเป็นหยัง เจ้าจั่งฮ้องจั่งไห้อยู่นี้ โอ้ย ทำงาน 6 เดือนบ่ได้เงิน อยู่กินคือหมูคือหมาอยู่ในคอกเนี่ย เขาให้กินอาหารแขก เงินเดือนบ่ให้จักเทื่อ ไปขอก็เว้าภาษาแขกบ่เป็น ภาษาอังกฤษก็เว้าบ่เป็น ไปขอมื้อนี้แบมือไป มันว่าบาเดิน บาเดิน มันว่าอย่าฟ้าวก่อน ภาษาแขก ถ้าไปถามอีกมันว่าบุครา บุคราแปลว่ามื้ออื่น ไปถามอีกมื้ออื่น มันเฮ็ดมือจุ่มใส่กัน ช่วย ช่วย มันว่า อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว มันว่า ซ่าๆ สิได้หลายกว่าเก่า มันว่า แต่มันว่าหยัง มันเฮ็ดมือจุ่มใส่กัน มันว่าช่วย ช่วย มันว่า 6 เดือนแล้วบ่ได้เงิน ก็เลยถามว่าอยู่ด้วยกันกี่คน 32 คน 32 คน ไป พาผมไปดู เอาใส่รถ เราก็ขับรถของเราไป ไปเห็น โอ้ย อยู่คือหมูคือหมา จะแม่นเขาเจ้าทุกข์ เงินเดือนอาตมาไม่ได้ใช้เลย 30,000 เดือนนั้น ไปซื้ออาหารเลี้ยงคน 30 กว่าคนนะ แล้วก็ต่อสู้คดีช่วยเขา ไปเป็นล่ามให้แก่เขาด้วย เป็นทนายด้วย สู้ปีนั้นชนะคน 30 กว่าคนเนี่ย ได้เงินเดือนหมดเลย ได้คนละแสน 200,000 แล้วก็จะกลับบ้าน ก็ต่อสู้ เขาก็ออกตั๋วเครื่องบินเคลียร์ให้ คนตั้ง 30 กว่าคนเนี่ยร้องไห้ดีใจ พนมมือเอาเงินมาให้เรา คนละหมื่นละหมื่น 32 หมื่น มันหลายปานใด 32 หมื่นได้ข่อย มื้อไหนเขามาหา เราเห็นแล้วเราดีใจ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พากันเอาเมือซะเด้อ ผมมีอยู่ อย่ามาให้ผม แต่ผมดีใจหลาย ได้ซอยกัน คันซอยบ่ได้ติ ผมสิทุกข์ยังไงเด้นี่ ผมเป็นห่วงปานนั้น ผมดีใจได้ซอย ไปพากันเมือ เอาไปให้ลูกให้เมียเด้อ เป็นหนี้เป็นสินเอาไปใช้ เขาดีใจ เขาไห้นอนกลิ้งขี้ดิน เขาไห้ดีใจนำเฮา ไปส่งเขาเจ้าขึ้นเครื่องบิน เขาเจ้ายังฮ้องยังไห้อยู่ ตอนหลังมาคนไหนตกทุกข์ได้ยากมาหาเราคนเดียว เราก็ฟ้องด่า สู้ไปสู้มาแขกมันรู้แกวเข้า มันบอกว่าพอมีเรื่องขึ้นโรงขึ้นศาล มีคนไทยคนเดียว มันบอกพูดภาษาแขกเก่ง ต้องไปแจ้งตำรวจจับหัวไอ้คนนี้ไว้ซะก่อน ถ้าจับไอ้คนนี้ติดขั้วแล้วมันก็เสร็จ ไม่มีใครเป็นล่าม ไม่มีใครมาสู้มาปากมาเถียง เขาโทรศัพท์บอกกัน รู้กันทั้งเมืองเลย ฟีบาฮัดไทยแลนด์ ฟีคาลัมอาราบิกาตีด มันว่า มีคนไทยผู้เดียว มันว่าภาษาแขกเก่งว่าซั่น ฮู้ว่าสยิดสมภพ มันชื่อว่าสมภพเด้อว่าซั่น ไปจับหัวมันไว้โลด เขาสิขึ้นศาล พอจะมีเรื่องทีเราต้องไปเข้าคุก เขาแจ้งกันไปจับให้เราเข้าคุกซะก่อน พอให้เรื่องมันเสร็จ แต่พอสอบสวนเราไม่ผิด เราก็ฟ้องแขกเข้าคุกแทน ติดคุกสภาพนี้ถึงหกครั้ง แต่ก็ดีใจได้ติดคุกเพื่อการกุศล อันนี้เราช่วยเขายามคับขันจำเป็น แต่พออาตมาคับขันจำเป็นมา แต่คนมาช่วย อย่างที่ล้มลงวัน ล้มเป็นโรคเส้นเลือดในสมองแตกเนี่ย มีคนมาช่วยทันที ทำไม เงินไม่มีสักบาท โยมอาจจะคิดว่าอาจารย์สมภพนี่มีเงิน อาตมาตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าอาจารย์สมภพตายไป มีเงินในธนาคารเพียงบาทเดียวจะอายพุทธบริษัททั่วทั้งโลก ไม่ได้คิดว่าจะบวชมาให้มีเงิน เราคิดมาเพื่อจะบูชาพุทธศาสนาด้วยชีวิต ก็เลยไม่มีเงิน วันนั้นพอเส้นเลือดแตกปั๊บ เขาเอาส่งเข้าโรงพยาบาลอุดร อุดรส่งต่อกรุงเทพ อยู่กรุงเทพ 12 วันมันเอา 150,000 เราไม่มีเงินสักบาททำยังไง 150,000 ไปถึงโรงพยาบาลอุดรปั๊บ มีผู้ชายคนหนึ่งมานั่งร้องไห้อยู่ข้างเตียง มาจากประเทศฝรั่งเศส คนนี้มาช่วย ให้เงินมาทีเดียว 90,000 มาค่ารักษาพยาบาล ในยามคับขันจำเป็น ทำไมเขาจึงมาถูกจังหวะ เขาได้ฟังเทปม้วนเดียวอยู่ประเทศฝรั่งเศส เขาเป็นคนทำอยู่บริษัทสร้างเครื่องบิน สร้างเรือดำน้ำให้รัฐบาล ก็อยู่ในกองทัพ เขาได้ฟังเทปม้วนเดียวเรื่องธรรมะสำหรับผู้สูงอายุ เขาได้ฟังกับผู้เฒ่าแล้วสอนสมาธิในนั้น เขาก็เลยขออัดก๊อปปี้ไป ไปแล้วเขาไปนั่งสมาธิตามเทป ปรากฏว่าเขาประสบกับความสงบอย่างล้ำลึกในอัปปนาสมาธิ เขามีความภูมิใจมาก เขาบอก อาจารย์นี่เราไม่เคยเห็น เพียงแต่ได้ยินเฉยๆ เราปฏิบัติตามก็ได้ผลขนาดนี้ ท่านอยู่ไหน อยากจะเห็นตัวตนของท่านจริงๆ แกก็ตามมาหา อาตมาไปอยู่กับทุ่งกะมังชัยภูมิที่สวนสัตว์เปิดในป่า แกก็ตามไปถึงกลางคืนไปร้องไห้ดีใจ วันที่เส้นเลือดแตก แกนั่งสมาธิอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส แกทำอย่างนั้นมาตลอดกลางคืนแกนั่งสมาธิ แต่เมียแกไม่สนใจ เมียแกเป็นคาทอลิกเป็นฝรั่ง ซึ่งเฮิร์ตมาก ถ้าเห็นผัวนั่งสมาธิ ลูกจะไปกับพ่อก็ไปดึงลูกมา บังเอิญเมื่อ 3-4 วันก่อนจะถึงวันที่อาตมาเส้นเลือดแตก แกนั่งสมาธิอยู่ ลูกสาวมีอายุเพียง 7 ปี แกนอนอยู่ข้างๆกับแม่ แต่ลืมตาขึ้นเห็นแต่พ่อนั่งกลางคืน ลูกมันคิดอะไรขึ้นมา มันลุกขึ้นมาได้ มันมาจับพ่อดึงกระตุก พ่อ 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 มานอน มานอน พ่อ มานอน แม่นอนแล้ว พ่อทำไมไม่นอน พ่อนั่งทำไม พ่อนั่งเอาอะไร เห็นแต่พ่อนั่งทุกคืน พ่อก็บอก อย่ามารบกวนพ่อสิ ลูกไปนอนกับแม่ไป พ่อจะนั่งเอาความดี พ่อจะนั่งเอาของดี พ่อจะนั่งเอาความสุข ไหนพ่อของดี ไหนพ่อความสุข มาให้ลูกบ้างสิ ลูกก็อยากได้ความสุข ลูกก็อยากได้ของดี เขาว่าอย่างนี้ เด็กคนนั้นอายุ 7 ปี เป็นผู้หญิง พ่อก็เลยบอกว่า ลูกถ้าอยากได้ก็มานี่สิ จับแขนลูกดึงมานั่ง มานั่งเหมือนพ่อนี้ เอาขามาอย่างนี้ แกสอนลูกให้นั่งเหมือนแก แล้วลูกหายใจยาวๆ ละเอียดละเอียดนะลูกนะ มีสติตามมันลงไป มี mindfulness following ลงไป แกก็สอนลูกแก มันก็ทำเหมือนพ่อมัน ทำอย่างนี้หรือพ่อได้ความสุข ทำอย่างนี้หรือพ่อได้ของดี นี่แหละลูกทางไปสู่ความสุข นี่แหละทางไปสู่ความดี แกก็ทำ ทำไปทำมามันเป็น เด็กมันเป็น มันมีบุญ พอนั่งไปได้วันสองวัน พอเมียตื่นขึ้นก็ดึงแขนลูกมานอน พอแม่จะหลับลูกก็ลุกขึ้นมานั่งกับพ่อ ก็แย่งกันอยู่ 2-3 วัน วันที่อาตมาป่วยไข้นะ แกนั่งอยู่ ลูกก็มานั่งข้างๆ นั่งไปนั่งมาลูกมันบอก พ่อ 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 จับพ่อกระตุก พ่อ พ่อ เห็นไหม เห็นไหม พ่อ เห็นไหม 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 พ่อก็แปลกใจ ไอ้ลูกมันเห็นอะไรเนาะ อยู่เฉยๆนะ นั่งอยู่เฉยๆ อย่าพูด เห็นไหมพ่อ บางตัวก็ใส่หมวก บางตัวก็ไม่มีหมวก มันว่าอย่างนี้ อะไร นั่น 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 คน คน มันบอก บางตัวก็มีหมวก บางตัวก็ไม่มีหมวก มีสีด้วยพ่อ มีสี มีแสงต่างๆกัน บางตัวก็มีแสงสีเขียว บางตัวก็มีแสงสีเหลือง สีชมพู พ่อก็เลยคิดว่า เอ ไอ้ลูกนี่มันน่าจะเห็น มันน่าจะมีพวก perception พวก sensory of perception มันอาจจะมีพวก extra sensory คือมีประสาทพิเศษ มันอาจจะเห็นนางฟ้า ก็เลยพูดตัวตรงไปเฉยๆ ไม่เห็นเหมือนลูกนะ ลูกเห็น พ่อไม่เห็น ก็เลยบอกว่าเฉยๆ ลูกอย่าไปว่าเป็นตัวนะลูกนะ ไม่ใช่ตัวนะ อะไรล่ะพ่อ ไม่ใช่ตัว มันก็มีตัว มีหมวกก็มี ไม่มีหมวกก็มี ไอ้พวกนี้นางฟ้านะลูกนะ นี่เหรอนางฟ้าพ่อ นั่นแหละ อย่าไปว่าเป็นตัวนะลูกนะ โอ้ เป็นนางฟ้า ต้องเรียกอะไร เรียกองค์ เพราะอย่างนี้เรียกนาง เรียกองค์ ดูสิพ่อ มันสวยนะ บางตัวมีแสง ก็ เอ๊ะ ลูกเราเนี่ยทำไมเขาเห็นเนาะ คิดก็คิดต่อไปว่า อาจารย์นี่มีคุณต่อเรามาก เพียงแต่เราได้ยินเทป เราประพฤติปฏิบัติตามก็ได้ผล เราสอนลูกเราต่อไม่รู้เรื่องมันก็ได้ผลขึ้น เอ๊ะ ป่านนี้อาจารย์อยู่อย่างไร เราคิดจะไปเยี่ยมอาจารย์ แต่เราคิดถึงอาจารย์ อยากจะไปเยี่ยมท่าน ไอ้ลูกมันรู้เลย เพียงแต่คิด ลูกมันรู้ กลางคืนมา พ่อคิดน่ะ ลูกก็รู้ พอเสร็จแล้วตอนเช้า พ่อคิดว่าจะไปขอลาบริษัทสัก 7 วัน สัก 7 วัน แล้วจะไปขอวีซ่าที่สถานทูตไทย และจะบินมาเมืองไทยสัก 7 วัน ไปเยี่ยมอาจารย์ไป ลูกมันรู้พ่อคิด จะไปโรงเรียนแล้ววันนั้น ไปโรงเรียนแล้วยังคืนมาอีก พ่อ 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 เมื่อคืนนี้พ่อคิดจะไปเมืองไทยหรือพ่อ พ่อสะดุ้งเลย เอ มันรู้ได้ยังไงเราคิด ก็เลยว่า เออ จริงสิลูก พ่อคิดจะไปเมืองไทย พ่อจะไปเยี่ยมอาจารย์เหรอ เขาว่าอย่างนี้ จริงสิลูก พ่อคิดถึงอาจารย์ พ่อจะไปเยี่ยม ไปไวๆ พ่อ อาจารย์กำลังป่วย มันว่าอย่างนี้ พ่อก็เลยถามว่า ลูกรู้ได้อย่างไรถึงพูดมาอย่างนี้ ไอ้พวกมีหมวกไม่มีหมวกมันบอกเมื่อคืนนี้ว่า <laughs> เอ พ่อก็บอก ลูกของเรามันพูดอย่างไรอย่างนี้นะ ก็เลยไปขอวีซ่าได้ ขอวีซ่าแล้วก็ไปขอลาบริษัท 7 วัน แกก็บินมาประเทศไทย มาถึงวัดเลย มาถึงวัดขี่เครื่องบินมาลงกรุงเทพแล้วก็มาลงสกลแล้วก็มาที่วัด มาที่วัดไม่เห็นพระ พระมีอยู่หย่อมแหยม พระตั้ง 30-40 เพราะพระไปโรงพยาบาลหมด เหลือรักษาวัดอยู่สองสามรูป พอได้ข่าวว่าอาจารย์เป็นไข้ไปโรงพยาบาลอย่างหนักเลย ไข้หนัก แกก็ตามไปที่อุดร อุดรแกไปเห็นแกก็นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นแหละ อาตมาก็เลยปลอบใจแก บอกอย่าร้องห่มร้องไห้ไปเลย อันนี้เป็นความยุติธรรมของชีวิตที่สุด นอกจากเจ็บไข้แล้วยังมีตายรออยู่ นี่คือความยุติธรรมจะได้รับเท่าๆกัน เราไม่ยินดีกับความมีชีวิตอยู่ และเราไม่ยินดีกับความตาย แต่เรารอคอยสิ่งนั้นมาถึง เมื่อมาถึงเมื่อไหร่เราก็ยินดี เราพร้อมแล้ว ผมรู้ว่าอาจารย์ปลอบใจผม แต่ผมทำใจไม่ได้ เขาว่าเขาร้องไห้ แล้วเขาก็ควักเงินออกมาถวายไว้ 90,000 บาทค่ารักษาพยาบาล แล้วก็คนโน้นคนนี้มาร่วมรักษาค่ารักษาพยาบาล ไปโรงพยาบาลกรุงเทพ 12 วันมันก็เอา 150,000 ก็พอดีเงินพอจาก 90,000 แล้วก็คนโน้นคนนี้บ้าง สิ่งเหล่านี้มันมาจากไหน มันมาจากบุญกาเลนะทานังเทติ ให้ทานถูกกาลถูกสมัย อย่างที่เรากำลังทานกฐินนี่แหละ มันจึงได้กาลคตาจะสะอัตถาปริปุณณาโหติ จะได้ดังปรารถนายามคับขันจำเป็นมาจะมีผู้มาช่วย มาเหลือมาเกื้อมากูลเรา อันนี้ผลมาจากเหตุที่เราให้ทานถูกกาลถูกสมัย ทีนี้ อัตตานัญจะปารัญจะอนุปหัจจะทานังเทติ ให้ทานไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น อย่างที่เรามาทำบุญกันเนี่ยไม่เบียดเบียนใครใช่ไหม เราไม่เบียดเบียนใคร เราไม่เบียดเบียนใคร ตนเองก็ไม่เบียดเบียน ทำพอดี อันนี้สอนพวกเราทั้งหลายต่อไป ถ้าจะทำบุญอย่าเบียดเบียนตนเองมากนะ ถ้าไม่มีมากก็อย่าไปหน้าใหญ่ใจโต ทำมากๆมันจะเป็นทุกข์ มันเบียดเบียนตนเอง พระพุทธเจ้าท่านสอนพระเนี่ยให้รับผิดชอบ สัทธายะวัตติโภเคนะหายติ ศรัทธาเขาเพิ่มขึ้น แต่เงินเขาจะลดลง เธอต้องรับผิดชอบ นี่พระพุทธเจ้าด่าหูอาตมาไว้แล้ว บอกว่าต้องรับผิดชอบ ถ้าโยมมีศรัทธามากๆ ทำบุญมากๆเนี่ย